อันธรรมยังปัพพชิตาอัปปนาปัจเวกนปาทังพนามาเส
อาจาอิเม ภิกขเวธัมมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายสิบประการเหล่านี้มีอยู่ ปาปาจิเตนะอภินังปัจเวกิตภาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิด กาตเมทัตตา ธรรมทั้งหลายสิบประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า เววานิยาปิอตุปะกโรติปปะจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง คือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า เราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้วซึ่งวรรณะอันต่างอันพิเศษ ดังนี้ ปาราปฏิปทาเมจีวิกาติปัปปจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่น ดังนี้ อัญโยเมอากัปโปกรณิโยติปัปปจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า ระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ ดังนี้ กาจิโนโคเมอัตตาสีลโตนะอุปวัฏติติปัปปจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า เมื่อกล่าวโดยศีลเราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้มิใช่หรือ ดังนี้กาจิโนโคหังอนุวิจาวินโยสัพพมจารีสีลโตนะอุปวัฏติติปัปปจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า เมื่อกล่าวโดยศีลเพื่อนสัพพมจารีที่เป็นวิญญูชนใคร่ครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้ไม่ใช่หรือดังนี้ สัพเพอิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวติปปจิเตนะอภินังปัจเวกิตพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า ความพลัดพรากจากของรั กของชอบใจทั้งสิ้นหากมีแก่เราดังนี้ กัมมะสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสรโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิติปัปปจิเตนะอภินังปัจเจเวกิตปัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้น ดังนี้กาทังโพตัสสะเมรตินทิวาวิติปทันติติปัปปจิเตนะอภินังปัจเจเวกิตปัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป ในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไร ดังนี้กาจินุโคหังสุญญากาเลอภิรมามิติปัปปจิเตนะอภินังปัจเจเวกิตปัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า เราย่อมยินดีในโรงเรือนอันสงัดอยู่หรือหนอ ดังนี้ นาทินุโคเมอุตริมนุสธรรมาอาลมานิยญาณทัสสนวิเศษโสอธิกโต โสหังปัจฉิเมกาเลสพรัมมจารีหิพุโทนามังอุปวิสามิติปปจิเตนะอภินังปัจเจเวกิตปัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่า ญาณทัศนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้า อันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ ที่เราได้บรรลุแล้วเพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสัพพมจารีด้วยกันถามในภายหลัง มีอยู่แก่เราหรือไม่ ดังนี้ อิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลายสิบประการเหล่านี้แล ปาปจิเตนะอภินังปัจเจเวกิตปาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิด อิติด้วยอาการอย่างนี้แล
หันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวาทปาทังพนามาเส
อันตตานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่ วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทตา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า